มาแล้วครับ สวัสดีครับ เจอกับเกมนี้ครับฝ่าแดนน้ำแข็งครับไอ เนี่ย The Great Icescape นะครับ นี่เลยครับ นี่ใครชื่นชอบสำหรับเกมนี้ครับเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ ห่างหายกันไปนานครับกับเกมในตำนานสำหรับเกมนี้ครับ มีทุน 1,000 บาทนะนี่ เปิดระบบไปแค่5 บาทไปก่อนครับนี่ครับ ขอปั่นแตกๆสักหน่อยครับ ต่อยอดจำทุนหาทุนเพิ่มเติมครับวันนี้ นี่ช็อตมาเปิดระบบน้ำแข็งมาอีกช่องครับเนี่ย มาไงครับโอ้โห bet 5 บาทได้ขนาดนี้เลยเชียวโอ้โห อ๋อหมูนัดหมุนซ้ำเข้ามาเลยครับผม ว่ายังไงครับ น้ำแข็งสีม่วงมา รับเงินรางวัลไปก่อนครับ165ครับโอ้รู้สึกว่าแตกดีเหมือนกันนะครับเนี่ยเกมนี้ห่างหายกันไปนานเลยทีเดียวอย่างนี้ต้องเพิ่ม bet เล่นไปเลยครับ bet 10ไปเลยครับ นี่ ปุ๊บช็อตไหลแตกน้ำแข็งแตกในนี้เลยครับโอ้แตกเอาแตกเอาเลยครับนี่ครับ กดใส่เก็บกดมานานครับสำหรับเกมนี้ครับโอ้โห แตกดีมากเลยครับ ดู มาดูตอนปั่น scatter แตกมี free spin หรือเปล่าครับกับเกมนี้ ออกมานานหลายปีแล้ว นี่70 บาทครับ ว่าไงครับ10แตกอีกแล้วครับ120มาแล้วครับแมวน้ำครับโอ้โห ปลาแล้วปลาแตกทั้งช่องแล้วครับโอ้โห แอนนิดน้อยของเราออกมาแล้ว โบนัสหมุนซ้ำอีกหนึ่งครั้งครับ นี่ รับเงินรางวัลรวมไปก่อนครับ300โอ้ยถือว่าแตกใช้ได้นะครับสำหรับเกมนี้ ถึงว่าจะจ่ายเงินรางวัลไม่เยอะเท่าไหร่เลยนะครับ แต่แตกใช้ได้ครับ แป๊บเดียวกำไร400-500ได้สบายเลย อ้าวน้ำแข็งม่วงมาแล้วครับนี่รุ่นช็อตไลท์ครับ ไหนไว้ ได้ไหลแล้วไหลโคตรดีอะนี่ แบบนี้ฮะ คูณ2เข้ามาแล้วหมุนซ้ำอีกหนึ่งครั้งคิวมาแล้วครับคูณ2นี่ลุ้นโบนัสต่อไปหมุนอีกหนึ่งครั้ง16โอเค หรือว่าจะจ่ายฮะเพิ่มไปนะครับ มันจะจ่ายดีครับจะจ่ายไม่เยอะครับเกมนี้ มันต้องอาศัยว่าเล่นเบ็ดแพงๆสักหน่อยแล้ว เนี่ยฮะเอาเบ็ด20ครับ ทับไหลไหม เดี๋ยวว่าช็อตไหล20ครับโอ้โห อันนี้30แล้วครับ20ไม่ค่อยแตกเลย นี่ อะไรไหมฮะ แมวน้ำมา ช็อตไหลแตกไปอีกสองช่องอีกสองช่อง แตกแล้ว สวยงาม รอดูโบนัสเลยครับรอบนี้ครับ แตกมาหนึ่ง คิว แตกไหมครับ ไอ้ 9แตก อีกหนึ่งครั้ง48บาทคูณ2เข้าไปครับ200กว่าบาทแล้ว ดีเลยไหมครับ โอ้เบ็ด38ไหลดีฮะนี่ฮะ โอ้โห ไหลต่อครับ มาหรือเปล่าครับ ขอได้ทุนครับ <laughs> ดอกนี้ มาแล้ว ไหลมาอีก ไหลมาแตกหมดแล้วครับนี่ รอดูเลยครับ แตกไหมไม่แตกเลยครับสำหรับดอกนี้รับไป600กว่าบาทไปก่อนครับ แตกไหมเราต้องเล่นเบ็ดสูงสู้เข้าใส่เลยครับ45ไปเลยครับ เกมนี้หาโบนัสใหญ่ไม่ค่อยมี แต่ว่าจะแตกเรื่อยๆครับแบบนี้ครับช็อตแบบไหลๆครับไหลพอดีครับบาทเข้ามา เดี๋ยวได้มาโอ้1,000แตกแล้วครับดอกพันครับ ดอกพันแตกมาแล้ว รางวัลไปก่อนครับ 1,260ครับ นี่จะต้องมีสูตรครับต้องมีสูตรเล่นแบบนี้ครับแตกไหลๆแบบนี้ต้องเพิ่มเบ็ดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ เพิ่มเบ็ด10เลยครับ เพราะว่าอัดจ่ายไม่ค่อยเยอะจะไม่ไอ้ ดอกจ่ายไม่ค่อยเยอะครับเกมนี้เราต้องเล่นเบ็ดสูงๆขู่ไว้ก่อน เอาจังหวะโบนัสมาครับโอ้โห หา อะไรสักดอกเลยครับไป60ครับ มาแล้ว2โอเคครับปลาสีฟ้านี่ สุดยอดจริงๆครับโอ้โห แตกหมดเลยครับนี่ ไหลมา ไหลมาแล้วครับแทงมาแล้วครับเฮ้ย นี่ครับ สวยงามโอ้โหไม่ช็อตเลยเหรอครับโอ้โห น่าเสียดายจริงๆ เอาเป็นไรครับได้โบนัสใหญ่อยู่ครับ 2,900 พีไปเลยครับ หาบวกเป็นมือนะครับให้ทันไรครับบอกแล้วเล่น bet สูงๆนี่ยิ่งบวกดีครับเกมนี้ครับ ต้องอาศัยแบบจังหวะ bet สูงเข้าช่วยครับ ไปเลยครับ bet 100ไปเลยครับ รอจังหวะโบนัสใหญ่เข้าแล้วพอเลยครับ ปัดหาแจ็คพอตใหญ่ก่อนครับ มาแล้วแตกหมดแล้วมาแล้วครับแจ็คพอตนี่ลุ้นตอนนี้แหละครับ ได้ไม่ได้ลุ้นตอนนี้แหละครับ bet 100ของเราไอ้120ครับ 240ว่ายังไงครับ ช็อตอยู่ไหมครับโอ้โห bet 100ของเราได้520โอ้โห ผมมีไป700ปั่นเล่นครับ หน่อยลุ้นสักหน่อยครับ1,000วันนี้โอ้โหนี่ฮะช็อตจังหวะนี้แล้วโบนัสใหญ่ต้องมาแล้ว bet 100ของเราได้หรือเปล่าครับ ช็อตไหมฮะช็อตไหม โอ้โหไม่ช็อตอีกแล้วครับชอบโบนัสไม่เป็นไรครับ เวลามาถือว่าคุ้มแล้วครับสำหรับวันนี้ นี่เลยครับ เพนกวินน้ำแข็งเลยครับนี่เกมนี้ฮะ สนใจเข้าไปเล่นได้เลยครับกับทุน 1,000 วันนี้เราก็บวกไปเป็นหมื่นแล้ว 15,000แตกแล้วโอ้โหดอกนี้ครับว่าไง ว่าไงครับพี่ครับดอกนี้โบนัสมาแล้ว จัดไปครับพี่ครับ ลุ้นอีกทีครับโอ้โห ได้แตกแล้วไม่มีแตกซ้อนเลยครับเพราะจังหวะซ้อนไม่ค่อยเข้าครับ6,700เลย นี่ได้เผื่อได้ 21,000แล้ว โอเคกับทุน 1,000 ถือว่าคุ้มมากแล้วครับสำหรับเกมนี้ครับไปตามก็ได้เลยครับแนะนำก็คือสูตรเล่นตาม เราได้เลยนะครับผม